ครับผมเอ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กใจเทครับ
เด็กชายเด็กชายแท้
ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบหกครับ
อายุสิบหกโอ้โหอายุโตกัน
ครับ
คนเราจะไปไหนครับ
จะไปเหนื่อยช้างศึกครับ
เหนื่อยช้างศึก
ครับผม
คือยังไงครับเหนื่อยช้างศึก
คือเป็นฐานปฏิบัติของตชดครับ
ทาง
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ
สถานที่ สถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม ที่ยาเสือครับที่นี่เมืองญี่ปุ่นเหรอครับ
ตรงนี้แหละครับ
ครับผม
ก็บ้านนอกก็อารมณ์ประมาณนี้นะแต่ว่าไม่ ตรงนี้มันจะ ธรรมชาติมากกว่าผมมาจากโอซาก้าโอซาก้าก็ไม่เป็นแบบนี้นะ ถึงแล้วครับที่นี่ก็คือเนินช้างศึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนินช้างศึกเป็นชายแดนพม่าครับประเทศไทย
ครับผม
อ๋ออยู่ตรงไหนเป็นประเทศไทยแล้วก็อยู่ตรงไหนเป็นก็อยู่ที่นี่เป็นประเทศไทยอยู่แล้ว
ประเทศไทยครับผม นี่ครับ
แล้วก็
เขาตะนาวศรีนิกัน
สวยมาก อยากกระโดดนะเนี่ย ก็จริงๆแล้วตอนนี้เอาไว้ทำอะไรจะแต่ก่อนเป็นมีอะไรบ้าง
ก่อนแล้วก็มีศึกที่นี่ครับ
ศึก
ครับผม
ศึกก็คือแบบ
รบสู้อะไรกัน
อ๋อรบสู้อ๋อตอนนี้เหรอครับ
แต่ก่อนครับ
อ๋อแต่ก่อนรบสู้เป็นผัดไทยกับพม่า
ครับผม
แต่ก่อนมันเป็นศึกมันตอนไฟติ้งกันกับประเทศไทยกับพม่านะครับแต่ตอนนี้ประเทศไทยกับพม่ามิตรภาพแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเวลาเป็นเดินเที่ยวแถวนี้นิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วก็ไปได้ไหม
ครับผม
โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังสำรวจอยู่ว่า เห็นไหมครับตรงนี้ก็คือเป็นบังเกอร์แบบมันฐานทัพนะครับก็จริงๆแล้ว ชายแดนที่พม่าครับประเทศไทยจะมีเป็นบังเกอร์เป็นอย่างนั้นมันตอนนี้เนี่ยมันรู้สึกไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะครับ เล่นไปเล่นมาแล้วก็โดนตะปูอยู่ ดูตรงนี้สิ จะไป โดน โดนเต็มๆนะครับ
ตชด ย่อมาจากตำรวจชายแดนน้องเอ๋ยลำบากเหลือแสนมาอยู่
อ่า
ชายแด นที่ไกล
ขอโทษครับ ตรงนี้ทำอะไรครับ ห้ามไทยนะครับ มาทำอะไรครับอย่ามาทำอะไรนะครับ มันชายแดนพม่ากับประเทศไทยนะครับห้ามไทย ไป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  โอเคตรงนี้ตรงนี้ก็คือเป็นแบบ เขียนว่าจุด
ช่อง
จุดผ่า
เอา
ผ่าโทรทัศน์เอ่อช่องทางมิตรภาพอ๋อที่ช่องทางมิตรภาพแสดงว่าตอนนี้ก็คือชายแดนประเทศไทยกับพม่า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อเอ่อสามารถคนเราเข้าไปได้ไหม
ได้
ไม่ไม่โดนจับใช่ไหม
ครับผม
ไม่โดนจับโอเคผมไม่ได้ไม่ไม่ได้มาพาสปอร์ตนะ พาสปอร์ตอยู่ในใจนะครับ โอเค ไป ไม่ได้ ตรงนี้ตรงนี้ยังเป็นประเทศไทย
ครับผม
อ๋อร้านไหนเป็นประเทศพม่า
นี่พม่านะครับ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่เตรียมตัวนะเนี่ยผมเข้าแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นพม่า
ครับผม
อันนี้
ถ่ายครับครับผม
ไทย อ่าโอเค อันนี้
ถ่ายพม่า
ไทยพม่า อ่าวันนี้ผมนอนที่นี่แล้วกัน อ่าโอเค ไอ้สบายว่ะ ก็ก็รู้สึกอยากนอนที่ไทยกับพม่าแบบ ข้ามอ่ะข้ามนอนแบบความรู้สึกเป็นมิตรภาพกัน คนไทยพม่าแล้วก็ญี่ปุ่น สามสามประเทศเป็นมิตรภาพกัน
บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยเชียว เห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจโน้มเหนียวฟันหา หากมีวันใดที่นวลหายไปไกล
ประเทศพม่าแล้วนะครับโอเค อันนี้คืออะไรครับ
เป็นทางทางพม่าครับ
อ๋อทำอ๋อ สวัสดีครับอ่ะมิงกะลาบา ผมขออนุญาตเดินเข้าไปนิดนึงได้ไหมครับ
ดูยามันแน่รักเฉียวตัวอย่างนี้นะ
อ่าได้ได้อ่าเอ๊ะผมผมผมโดนจับหรือเปล่าครับ
อ๋อดูเมียผักดูพามาแล้ว
อ่าเอาไหม
จับ โอ้ ถึงนู่น
เอาถึงนู่นได้เหรอครับอ่าโอเคโอ้ยโชคดีผมไม่จับนะครับโอ้ยถ้าผมโดนจับที่นี่มันจะแย่ บรรยากาศดีนะอากาศดีด้วย อืม แม่แม่แม่คนพม่าใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็พ่อเป็นคนไทย
ใช่ครับ
อ๋อคนพม่าคนไหนก็แล้วแต่คนเราไปอยู่ด้วยกันได้เป็นมนุษย์เดียวกันอ่ะก็ไม่แตกต่างกันมากจริงๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็มิตรภาพกันได้คนไทยคนญี่ปุ่นคนพม่าหรือว่าฝรั่งก็แล้วแต่ไทยก็มันก็อยู่ด้วยกันได้สันติภาพกันได้สันติภาพ ไม่มีสงครามดีที่สุดแล้วนะครับ
สวัสดีที่รักจำใจเอ่ยลา อย่างอาวรณ์ สวัสดีที่รัก ขอลาก่อนอย่าด่วนร้อนใจ จากกันครั้งนี้ ลาด้วยดี คงต้องมีวันพบกันใหม่ ใจฉันยังมอบให้ฟ้า
Boom, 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 ba-dum, ba-dum, boom, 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 ba-dum, ba-dum, boom.